ตอนนี้เราก็จะซื้อตั๋วนะคะทุกคน ขึ้นมาแล้วค่ะที่จริงนั่งกระเช้าขึ้นมาแต่ว่าลืมถ่ายนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นมาแล้วฝนตกนิดหน่อย แต่ว่าบรรยากาศเย็นนะคะทุกคนสวยวิวสวย เราก็จะเดินจากสะพานตรงนี้นะคะ ขึ้นไปดูบาวนะคะ ตรงนี้เรียกว่า Baumwipfelpfed นะคะทุกคน ซึ่งเราจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปชมวิวกัน ก็คือเดินขึ้นมาแล้วสูงมากค่ะทุกคน ถึงข้างบนแล้วค่ะวิวสวยมาก ข้างล่างก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ทะเลสาบนะคะ ที่เราเห็นกันตรงนี้นะคะก็คือทะเลสาบทราวเซนะคะทุกคน ซึ่งตั้งอยู่ในเมือง Gmunden ในประเทศ austria ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะมีเข็มทิศนะคะบอกชื่อเมืองต่างๆของที่นี่นะคะ หลังจากที่เราลงมาแล้วนะคะ เราจะมาทานอาหารที่ร้านเกินแบกนะคะ เมนูวันนี้เราสั่ง Schweinsbraten แล้วก็มีน้ำส้มมาอีกค่ะ หลังจากเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินย่อยแล้วก็เดินดูวิวสวยๆธรรมชาตินะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นทะเลสาบทราวค่ะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ติดทะเลสาบ บรรยากาศดีมากทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกัน EP หน้านะคะ